เก็บ กำมือมีแต่ดอกงามๆเดี๋ยวมาเก็บดอกนี้กันพี่น้องค่ะ เบิ่งกันนี่ โอ้โหเพีย เพีย เพียฟังเสียงถอดกระลูโลดปดปดเลย ว้ายเพีย คนละดอกหนึ่ง วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสุภุสุคนเลยจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะมาเก็บเห็ดย่ำบายกับพวกวราพรเด้อพี่น้อง ไป เอาได้ยินว่าเจอแล้วเจอแล้วว่าสัน
น้องขาวน้องขาว
โอ้ตีนแกะเหรอ
จ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ ไหน เอา เก็บวนไปวนมาก็เจอแล้วเจอแล้วว่าสันว่ารอบบ่าย อุ้ยเพียน้องขาวดอกงาม โอเค
อ่อนๆนะ
ว้ายอันนี้ขึ้นไม่แน่เลย
อืม
ไป ไปต่อค่ะ รอบบ่ายเจอน้องส้มอีกแล้วทุกคน เก็บค่ะ เอา ไปต่อ อ่า นี่เป็นซองทักแท่น ทุกคน เราพ้นเห็นอยู่ ต่างเหยียบหมดแล้วมั้ง นี่ ดำปีเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ ดอกนี้ ดอกเลย โอ้ยดอกเล็กมาก นี่ค่ะ เก็บทุกคนดู เอาไปผสมกับเห็ดอย่างอื่นด้วย ทุกคนค่ะ วราพรเกี้ยมันเหยียบมึงดูขาวแล้วพ่อนี่ดอกบางใหญ่ที่นี่ ดอกนี้ใหญ่นี่โอ้โห ยกขาไม่ได้เลยค่ะทุกคนนี่ ดอกนี้ คือตรงนี้มันดอกมันดำมากโอ้นั่นดอกนึง เนี่ยมันดำปิดปีอย่างเงี้ยแล้วใครจะ ใครจะไปมองเห็นมันนะทุกคน แต่ดอกใหญ่มากเลย แล้วดอกหนึ่งใหญ่ๆได้ยินฟังนั่นบอกว่า มาเอาเห็ดหนังไก่ดอกใหญ่อยู่สันว่าอยู่ข้างตอไม้นี่สัน ไม้ตะเคะ เดี๋ยวจะไปดู พี่เพิ่นเอิ้นให้มาเบิ่งเห็ด หนังไก่ดอกงาม โอ้งามอยู่ค่ะทุกคน กำลังงามเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้นี่เราไม่กินเราก็เอาไว้นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยทุกคน ดอกเล็กก็มี ค่ะ มาเก็บซองทแรน ดอกงามๆนี่ค่ะทุกคนโอ้เพีย โอ้ยจุ่มนี่งามพี่น้องนี่ นี่ นี่ค่ะมาค่ะ เก็บเลยนะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดดำขาเหลืองค่ะ นี่ จุ่มนี้ นี่ค่ะ ดอกงามๆนี่ นี่
เนี่ยจุ่มเนี่ยแขก
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังดูรอบๆอยู่ค่ะ
น่ะน่ะอยู่ตรงนั้นตรงนั้น
ถ้าเจอแบบเป็นแปลนแบบนี้หลายๆนี่โอ้ยเก็บมวนเลยเนาะ แสดงว่าบ่มีคนมา เพราะว่าคันมีคนมาเก็บมันบ่ดอกไงปานนี้
ไม่ไม่มี ไม่มีพี่ ถ้าเป็นถ้ามีคนมานะในป่าเนี่ยจะต้องล้มหมดแล้ว
ฮะ เออ
อันนี้ป่าไม่ล้ม
เนี่ยเพราะว่าอันนี้มันขึ้นอยู่แปลนแบบนี้คันมีคนมาเขาเก็บไปแล้ว แต่คือตรงนี้ไม่มีคนมา มันก็เลย เป็นนั้นว่าเรามาเจอพวกมันในกอพี่น้องค่ะ เฮ้ย หยุ่มเลย
ก็คงจะคิดว่ามันออกตั้งแต่ต้นๆแล้วไง
เออก็นั่นแหละมันถึงได้บานงามไงเนี่ย
อืม
คนมามาเก็บมัน คันมีคนมา
ออกแต่หัวปีแล้วอืมมันไม่
ถ้ามีคนมาเก็บมันบ่เหลือดอก บ่เหลือให้พวกเขาเห็นงามๆแบบนี้ดอก โอ้ยงามงามงามมื้อนี้ได้เห็ดผสมค่ะ ว้ายคักคักคัก คักได้พี่น้องค่ะ มื้อนี้เราพ่นเบาเสียงดังได้เพราะมากับหมู่ โอ้ยขั้นขี้โกงเก็บผุนดอกหนึ่งยื้อบ่ถึง
ตาลาย ตาลายสีใบไม้
ยื้อบ่ถึงยื้อบ่ถึง ยังบ่ทันได้เด็ดขา
อ๋อนี่
เดี๋ยวดอกนี้กันแล้วค่อยมาเด็ดขาทีหลัง อุ้ยดอกนั่นคืองามแท้บานปอเลออยู่ พุ่นน่ะดอกพุ่น
โอ้ได้เห็ดสามอย่างสี่อย่างมือนี่
บายเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ได้เห็ดสี่อย่าง
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
เพียดอกนี้งามโอ้ยพุ่นดอกนั้นงามโอ้ยสามดอกนั้นสี่ดอกนั้นนี่งามป้าโธ่ โอ้ยข่อยเก็บเด้อ
หนึ่งถึงไปให้พ่อดอกงาม
เออมีแต่ดอกงามๆมึงเนี่ยเพียงเพีย
ใช่
พุ่นน่ะ
หนูกำลังปรับสายตาอยู่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยเพียเพียเพียพี่น้องขาโอ้ยขอแคปชั่นก่อนนะอึบนะ
มันกำลังปรับสายตา
อึบบานนี้กะ มาขั้นกีโกงเก็บอัน สองทะแท่นกันทุกคนค่ะคุณ ถ้าเป็นแปลนแบบนี้มันก็มวนตัวพี่น้อง เป็นๆแบบนี้ มันก็มวนนั่งเก็บ กำมือมีแต่ดอกงามๆเดี๋ยวเก็บดอกนี้กันพี่น้องค่ะ เบิ่งดูนี่ โอ้โหเพีย เพีย เพียฟังเสียงถอดกระลูโหลดปดปดเลย สันว่า ต่อค่ะต่อนี่ค่ะ นี่ค่ะ อึบ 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 นี่ค่ะ
เสียง หมา
เสียงอะไร
เสียงหมามาละ
เสียงหมา หมาล่า
อ่า
โอ้เปีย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 ว้ายจุ่มนี่ จุ่มนี่ไหม เดี๋ยว ดึงกันมาแบบนี้ว่าซานว่า เต็มกับมือแล้วเฮ็ดจังไดสู่ วางก่อนติ
นี่อ่อนๆเพิ่งจะออกไง
เนี่ยวางไว้นี่ก่อนนะ
อืมอ่อนๆก็มีเยอะ
ข้างต้นไม้นะ
อ่า
โอ้ โอ้ยว่ามันเคลียร์ใบไม้ก็สิพออยู่ด้วยนี่ ปัดไปนี่ นี่มันอยู่ใต้ใบไม้ นี่
ใช่แล้วพี่เดี๋ยว
ซอยกัน
มีอีกนี่เด้อ
ฮะ
มีอีกเนี่ย
อ่าพูดนะอ่า เคลียร์ใบไม้ออกเคลียร์ใบไม้ออก
เดี๋ยวมันจะเดินออก
เดี๋ยวจะเดินออก
นั่นนี่กว่า เต็มมือละ
เต็มกับมือละ อยู่เนินนะ อ่ะ มอมลองเคลียร์ใบไม้มึงดู อืม
ยัง
ยังอ้อมหา
ยังออกหา หมอนั่น
ใส่หลายเห็นแล้วว่าอยู่บางหันอยู่นี่นี่เด้นี่เด้ว่าซั่น
หลานยังเก็บไม่หมดเลย
มันยังไก่ไปมันบอกข่อยอยู่บางหัน ก็เห็นอะไรอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยนี่ นี่เด้ อ๋อจุ่มมันนะ
นั่งนี่
ก็นั่นแหละเขาบอกให้มาเก็บเอาอยู่เมื่อกี้นี่เดินหนีไปไหน เฮ้ย จุ่มบักงาม เจ้าสิเลนไปใส่ มึงดูปุ่นกรอบบักใหญ่มันวะ
อืม
อืมว้าย สละ ดอกงามงามอยู่ตรงนี้
อืมงามอยู่ บ่เน่าปานใด ขาวขาวเนอะ
บ่แม่นบ่เน่าปานใดมันบ่เน่าเลยค่ะ มันรู้สึก
ขาวซีดให้มันแข็ง
มันรู้สึกแห้งไง เหมือนเห็นเป็น ก่ออยู่นี่ แล้วพอเห็นจุ่มหนึ่งอยู่ค่ะ <laughs> นู่น นี่ค่ะ อ้าวเดี๋ยว นี่ยังเล็กๆอยู่ โอ้ปุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง ข้างต้นไม้นะคะ นี่ เดี๋ยวไปเอาดอกนั้น นี่ค่ะ ถอดเลย เอาหลุดแล้ว <laughs> หลุดแล้ว ไม่ต้องถอดแล้วค่ะหลุดแล้ว นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะ โอ้คุณดอกมือ จุ่ม นี่ค่ะงามงามงาม อะไร เสียงไอ้แขกมันเรียกมาดูมาดู Pied de mouton มาสั่นว่า ตีนแกะเป็นทางเลยมาสั่น โอ้พุ่นน่ะเป็นทางอีหลี มันหม่องที่จะเก็บปีที่แล้วนั่นด้วยเธอ
ยังว่าใช่นั่นแหละ
ใช่เลยนี่ เพียดอกงามเลยค่ะทุกคน ว้ายเพีย พุ่นน่ะดอกนึง นั่งพอเป็นทาง เบิ่งกระตานั่งก็สิเต็มแล้ว พุ่นน่ะ
นี่ดอกนี้สวยมาก
อืมดอกนั้นใหม่ใช่ไหม นี่ นี่นี่นี่ นี่โอเค โอ้หมองที่จะเก็บปีที่แล้วนะมั้ง
น่าใช่
พังนี่นะมั้ง
อ่า
โอ้ยเนี่ย ใหญ่กว่าฝ่ามือแม่เจ้า พุ่นไป เหยียบเลย
อืมไม่ได้เหยียบ
บ่ค่อย
มันลอยมันคนมัน
ค่อยไปเลย
อันนี้มาก่อนแล้ว
สุดยอดให้มันได้อย่างนี้สิเต็มกระตาเร็ว มือนี่เกือบมันบ่มาหนีมันบ่
แหวกไอ้ดงไอ้นี่มาไง
ก่อนนี่งัดเลย พอละเปิด นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเค เอานี่ดิ คนพีมุตรงตีนแกะค่ะ นี่มีสามดอก ไปวันนี้ทุกคนเจอแล้วค่ะ มันเห็นเลย โอ้นี่ค่ะ นั่นดอก ตีนแกะค่ะ เดี๋ยวลองหาดูเพื่อนกัน อ่าส่องเท่าไหร่ค่ะบอก เก็บไปเก็บไปเจอไปเรื่อยๆดอกงามๆผลเป็นกออยู่บน เดี๋ยวนะคนระวังไว้นี่ก่อนก็แล้วกัน นี่ค่ะ เพียก่อเป็นทางเดียว ก่อ กลับไป ก่อรถง่าย คานที่กุ้งเก็บออก อืม อยู่ใต้ทน งามค่ะ มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง เบิ่งเนี่ยพี่ อุ้ย ขาใหญ่งาม โอ้จุ่มนี้ก็ได้หลายดอกอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ จุ่มหนึ่งพี่น้องค่ะ โอ้เจอเห็ดไม้ตะแคงอีกแล้วค่ะทุกคน งามๆแล้วหนังไก่ค่ะทุกคน ไป ไปต่อค่ะ ออกป่าแล้วค่ะพี่น้องขาพุ่น สองคนหนึ่งไปถ่ายอยู่รถแล้ว ส่วนวรพรกับน้องใหม่ เดินช้า เพิ่นเพิ่นเพิ่นหนักถุงเพิ่น ไปค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุภุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ด้วยจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ทั้งอย่างทั้งถือกระตา นี่แหละ เอานี่ค่ะทุกคน เห็ดพวกเรา
ไอเนี่ยมันก็มีแต่ดอกใหญ่นะ
นี่ ได้เยอะอยู่
ได้เยอะ